สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็มาเล่น mod Mario Madness กันต่อเลยนะฮะ part ที่2นะครับ ก็มาเล่นเพลงนี้นะครับ ผมไม่รู้มันคือเพลงอะไรนะผมจะลองเล่นดูทั้งหมดเลยฮะ5เพลงที่อยู่ตรงดาวนี่นะครับ ผมจะเล่นให้หมดเลย มาดูกันว่ามันจะยากขนาดไหนนะฮะโอเค มาดูกันเลยครับ เอ้ย มีด่าน ในด่านอีกทีหนึ่งเหรอวะ เอ้ย น่าสนใจ ดูทรงไม่น่าเล่นหมดได้นะครับ ต้องแบบเป็นพักๆเหมือนเดิมนั่นแหละ เฮ้ย อะไรอะ มีคนสร้างเกมมาริโอนี่ วะ
Of course, is Mario,
เฮ้ย
who will be played by Chris Pratt.
It's a me, a Mario.
เฮ้ย It's me the Mario So cool BF Live Stream BF กลายเป็นสตรีมเมอร์ไปที่เรียบร้อย กับ girlfriend ดูซิว่าจะเล่นได้ถึงไหนนะครับ part นี้ เพลงดีครับผม ไอ้คริสที่คนภาคไอ้นี่ป่าวะ Mario The Movie ครับ น่าจะใช่นะครับ มั้ง โอเคครับ ผมนึกว่าเป็นทีละด่านเว้ยไอ้ดาวนั่นอ่ะไม่ใช่มีด่านย่อยไงแสดงว่า ตอนแรกคิดว่าเป็นด่านเดียวไงนะครับ โอเค เพลงดีมากครับ stream อยู่แล้ว BF กลายเป็นคนดังเฉย มีคอมเมนต์ด้วยนะครับ
It's me, Mario.
It's me a Mario เรียบร้อยนะครับ จบไปแล้วนะสำหรับเพลงที่1นะครับ ดูซิมันจะ unlock อะไรต่อนะครับ อ้าว เกมเด้ง โอ้ไอสัตว์เอ้ย โอเค เข้าใหม่ โอเคครับ หลังจากเล่นเพลงนี้เสร็จนะครับ มันก็จะ unlock ท่อนะครับ โอเค ลงไปเลย เฮ้ย ว้าว เอ้าเฮียลืมกด ว้าว เพลงอะไรวะเนี่ย โอเค unlock เพลงแปลกๆทั้งนั้นเลยนะครับ ลดเสียงก่อน โอเค ยุบหินเลยไง เวอร์ชันยุบหินเลย บอย BF เวอร์ชันยุบหิน GF ด้วย ลูกศรขยับฮะ เวอร์ชันนี้น่ารักฮะ ทั้ง boyfriend แล้วก็ girlfriend ฮะ แล้วก็มาริโอ เท่ด้วย เล่นเสร็จแล้วเกมแม่งเด้งเมื่อกี้ เฮ้ย การ์ตูนทั้งนั้นเลยอะ เรื่องไหนบ้างวะเนี่ย โอ้โหเหี้ยลูกศรเร็ว ลูกศรขยับ โว้ เวอร์ชัน8บิตนะครับ หรือ16บิตวะ โอ้ my god เพลงดีมากครับ กลับมาอันเดิมแล้ว โอเค กลับมาที่เดิมนะครับ ผ่าน6ตัวนะครับผม ไม่เด้งออกแล้ว โอเค ปลดล็อกอะไรเนี่ย ตรงนั้นปลดล็อกอะไร เพลงอะไรวะ เพลงอะไรไม่รู้ Mario Sing and Game Rhythm 2 แป๊บหนึ่งนะฮะ โปรแกรมอัดนะครับ เก็บเหรียญนะครับอันนี้ใครร้องก็ไม่รู้นะครับ เพลงน่ารักมาก อันนี้เป็นมาริโอนะฮะภาคน่าจะภาค2นะครับตัวนี้ อันนี้โกเฟนบอกว่าที่แรปเนี่ย ห้ามตายเด็ดขาดนะผม ดวงดาวนะครับ สวยงามมาก จบยังไม่รู้นะครับ ดูทรงยังนั่นไงยังจริงด้วย เล่นเพลินเลยฮะ ก็ฟังเพลินๆไปนะครับเพลงพวกนี้นะครับ โอเคครับกลับมาจอเดิมนะครับ ก็ต้องมาปรับจอเหมือนเดิม หลังจากจบเพลงแล้วนะครับลองกลับไปที่ดาวดูซิ Unlock แล้วนะครับ Woodland นะครับโอเคไปโอเคครับมาเล่นอีกสักเพลงสองเพลงน่าจะพอแล้วนะสำหรับคลิปนี้โอเคมา ลุยจินะครับ ซึมนะครับ เพลงอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้ภาพเมื่อกี้น่ากลัวมาก โอ้เป็นวิญญาณละเพลง Alone นะครับ โอ้โหลูกศร ลากยาวแบบเป็นเส้นเลยเป็นเส้นแบบ สลับไปมานะครับ ถ้าเป็นฟังวีจีคือเส้นแบบปกตินะฮะลากยาว ไม่พี่ boyfriend มันน่ารักจังวะ girlfriend ด้วย โอเค โอเค พาสองตัวนะครับ โอ้เชี่ย โอเคเพลงดีครับผม มอดนี้นะครับเขา ปล่อยมาให้เล่นกับหลาย 3-4 เดือนแล้วนะฮะ ผมเพิ่งมาเล่นนะฮะ ตอนนั้นก็ไม่คิดว่ามอดนี้มันจะอะไรขนาดนั้นนะมันก็เฉยๆโอเค เพลงดูเรื่อยๆนะครับ เพลงก็ตามชื่อ Alone เหงาหง่อยนะครับคนเดียวนะครับ ก็จะ เพลงก็จะอย่างเงี้ยแหละฮะ ช้าๆนะครับ เฮ้ยมีมาริโออยู่ในตู้อยู่ในกรอบรูปนะครับ พาไป5ตัวเลยฮะ เอ้ย โอเคเพลงใกล้จบแล้ว ลุยจีกลับมาง่อยเหมือนเดิมนะครับ โหเพลงเศร้านะเนี่ยเพราะว่าง่อยเหงาอยู่คนเดียวนะครับอ่ะจบไปแล้วนะสำหรับไอเพลงนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อกันนะฮะสำหรับดวงดาวที่ดวงที่2น่าจะมีอีกหลายเพลงเลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อกันนะฮะโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ